เราจะทำการทดสอบ Export วิดีโอนะครับ โดยใช้ความละเอียดที่ 4K และ bitrate จะอยู่ที่ 25 Megabit per second นะครับ frame rate แทบจะไม่ drop เลย 60-70 fps สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมครับ วันนี้คลิปนี้ SponsoredbyIntel นะครับ และเราอยู่กับ MSI GE76 RAIDER ครับ notebook ตัวนี้มันมีความพิเศษอย่างหนึ่งครับ มันมาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 Gen 12 นะครับ มันคือ i7 12700H CPU ตัวนี้ครับ มันมีความพิเศษอย่างมากเลยนะฮะ อย่างที่เราทราบกันดีครับ มันมี Hybrid Core แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย Hybrid Core คืออะไร ปกติได้ยินแต่ Core ได้ยินแต่ Thread แต่อันนี้มายังไง Hybrid Core นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่า Intel Gen 12 เนี่ย เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด Generation ล่าสุดจากทาง Intel เลยนะฮะ CPU ตัวนี้จะมาพร้อมกับ P-Core และ E-Core ครับ เอ๊ะสงสัยสิ P-Core E-Core คืออะไรนะครับ P-Core คือ Performance Core ครับ เป็น core ประสิทธิภาพสูงที่มีการแบ่ง thread นะครับ core เนี้ยจะเน้นการทำงานด้านเล่นเกม หรือว่าตัดต่อวิดีโอหรืองานอะไรก็ตามแต่ครับที่ต้องการการประมวลผลขั้นสูงสุด จะใช้ P-Core เป็นหลักครับ โดย P-Core เนี่ยจะมีความเร็วที่สูงมาก มี clock speed ที่สูงมาก ทำให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลเนี่ยสูงมากๆนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจังหวะนั้นมีการเด้งแจ้งเตือนขึ้นมา หรือมีงานแทรกขึ้นมา เป็นงานแบบไม่ได้สำคัญอะไรมากมายนะครับ งานนั้นจะถูกจัดการใช้งานโดย E-Core ครับE-Core ครับคือ Efficiency Core เป็น core เดียวๆครับ ไม่มีการแบ่ง thread นะครับ ตัวนี้ประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่าได้กับ Intel Core i Gen 10 เลยนะครับ และในส่วน core นี้เนี่ยมีการประหยัดพลังงานที่สูงมากๆด้วยนั่นเองนะครับ โดยการทำงานของ E-Core นะครับจะจัดการทำงานในส่วนของงานเบื้องหลังต่างๆ โดยไม่ไปรบกวนการทำงานของ P-Core นะครับทำให้การประมวลผลต่างๆ การทำงานด้าน multitasking ต่างๆเนี่ยทำได้อย่างลื่นไหล และมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นด้วยนั่นเองนะครับกับเจ้า P-Core และ E-Core ทั้ง 2 ตัวที่มันทำงานร่วมกันนะครับ และหนึ่งสิ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยคือ Intel Thread Director นะครับ ถ้าขาดเจ้าสิ่งนี้ไปนะครับ P-Core และ E-Core ก็หมดความหมาย มันก็จะกลายเป็น CPU ธรรมดาธรรมดานะครับ งานที่ถูก Windows ส่งมาให้ก็จะถูกแจกแจงไปอย่างมั่วๆเลยนะฮะเอา E-Core เอาไป P-Core เอาไป core ไหนว่างเอางานไปยัดไปมั่วๆ แต่ถ้าเกิดว่ามี Intel Thread Director เข้ามา งานที่ถูกส่งมาจาก Windows เนี่ยก็จะถูกส่งเข้ามาหา Intel Thread Director ก่อน และจากนั้นก็จะทำการใช้ AI ในการประมวลผลครับว่าเฮ้ยงานนี้สำคัญมาก งานนี้สำคัญน้อย งานสำคัญมากแจกจ่ายให้ P-Core ไปทำงานเน้น performance สูงๆนะ เน้น frame rate สูงๆนะ เน้น render ดีๆนะ ส่วนงานที่มีความสำคัญรองลงมาครับ เช่น เด้งแจ้งเตือนนะครับ หรือว่างานเบื้องหลังเปิด YouTube เปิดเบราว์เซอร์ไว้เบื้องหลังเนี่ย มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย งานเหล่านี้ครับจะถูกส่งให้ E-Core จัดการงานแทนนะครับ การที่มี Intel Thread Director เข้ามานะครับ จะเข้ามาเป็นตัวกลางในการแจกจ่ายงานให้ CPU สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และประหยัดพลังงานมากที่สุดด้วยนะครับ ดังนั้นครับ Intel Gen 12 เนี่ยเป็น CPU รุ่นใหม่ เทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เหมือนใครแตกต่างจาก CPU ยุคเก่าๆ อย่างแน่นอนนะครับ ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า Intel Core i7 12 ครับ เร็วแรงครบจบทุกการทำงานอย่างแน่นอนนะครับ และเมื่อมาอยู่ใน notebook MSI GE76 RAIDER เครื่องนี้นะครับ สเปคของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3070 Ti Laptop ด้วยนะครับ จับคู่กับ i7 12700H แล้วเนี่ย เรื่องการเล่นเกมการทำงานต่างๆครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ปัญหาอย่างแน่นอนนะครับ แรมตัวเครื่องให้มา 32 กิก DDR5 bus 4,800 MHz SSD M2 NVMe PCI Express Gen 4 1 TB ครับ หน้าจอขนาด 17.3 นิ้ว Full HD IPS 360 Hz เกิดมาเพื่อเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ มี Windows 11 Home แท้มาให้ notebook เครื่องนี้ผมมองว่าสเปคเนี่ยมันสุดจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะ Intel Core i7 12700H ตัวนี้นะครับ ทั้งนี้ครับ ด้วยการทำงานร่วมกันระหว่าง Intel Core i7 12700H และการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3070 Ti Laptop นะครับ กับเทคโนโลยี MSI Overboost นะครับ จะทำให้สามารถ boost TDP ได้สูงถึง 220 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ นั่นก็หมายความว่าประสิทธิภาพการทำงานพลังเนี่ยมันเหลือล้นแน่นอนนะครับ อีกทั้งครับเจ้า MSI GE76 RAIDER เนี่ยยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 99.9 วัตต์ hour นะครับ รองรับการทำงานได้ตลอดทั้งวันแน่นอนนะครับ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดประหยัดพลังงานเนี่ย เจ้า MSI GE76 RAIDER ครับสามารถอยู่ได้ทั้งวันอย่างแน่นอนนะครับในกรณีที่เราใช้งานทั่วๆไปไม่ได้เล่นเกมหนักหรือว่าทำงานหนักๆนะครับอ่ะพูดถึงเรื่องประสิทธิภาพต่างๆไปแล้วนะฮะมาพูดถึงเรื่องของการดีไซน์ตัวเครื่องกันบ้างนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีว่า GE76 RAIDER เป็น notebook gaming ครับ รูปร่างหน้าตาการดีไซน์ออกแบบให้สวยงามเรียบหรูและดูโฉบเฉี่ยว บ้านฝาพับอลูมิเนียมเรียบๆครับ โลโก้ MSI Spirit Dragon สีเงิน silver แบบชุบโครเมียมมาเงาเงาเงินเงินเลยครับ ปกติจะเป็นสีแดงนะ และ body ตัวเครื่องครับจะเป็นสี Titanium Blue นะครับทำให้มันดูแบบไม่เหมือนใคร สีเครื่องน้ำเงินเข้มเนี่ยมันดูดุดันมากๆเลย อีกทั้งครับบริเวณด้านหลังตัวเครื่องนะฮะออกแบบมาให้เหมือนกับ diffuser รถสปอร์ต มีช่องระบายความร้อนด้านหลัง 2 ช่องครับ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังเนี่ยโดดเด่นด้วยพอร์ต Thunderbolt 4 นะครับ พอร์ตเชื่อมต่อความเร็วสูงอเนกประสงค์รองรับการเชื่อมต่อได้อย่างหลากหลายด้วยนะฮะ มี HDMI 2.1 มาให้ครับ ดังนั้น notebook เครื่องนี้ต่อออกหน้าจอได้ถึง 3 จอพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ โดยรวมจอนี้จอที่ 1 และจอแยกอีก 2 จอรวมกันเป็น 3 จอนะครับ ส่วนหน้าจอครับ หน้าจอ 17.3 นิ้ว จอใหญ่ตะการตาแน่นอนครับ มาพร้อมกับ refresh rate ถึง 360 Hz โอ้โห เกิดมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ และไม่ต้องห่วงเรื่องขอบเขตสีหน้าจอนะครับ sRGB 100%อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าเรื่องความละเอียดก็เป็น Full HD นะครับ หลายๆคนอาจจะซีเรียสเรื่องความละเอียดหน้าจอ เพราะว่ายุคนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น 2K หมดแล้วนะฮะ แต่อันนี้ก็ถูกชดเชยมาด้วย refresh rate ที่สูงถึง 360 Hz นะครับ เหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะเกมแนวแนว FPS นะครับ และในส่วนของคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็น Full Key ครับ มาพร้อมกับ RGB ด้วยแบบ per key เลยนะฮะ ปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการคีย์บอร์ดเป็นของ Steel Series ครับ ใช้ซอฟต์แวร์ Steel Series ในการปรับแต่งได้เลย และมีตัว Number Pad มาให้ด้วย ส่วนระบบเสียงครับสเตอริโอแยกซ้ายขวาอยู่ข้างคีย์บอร์ดนะฮะ อยู่ด้านบนตัวเครื่องนะครับ เสียงกระหึ่มเต็มรูหูแน่นอนด้วยระบบเสียงจาก Dyna Audio ครับ และตัว touchpad ครับ เอ๊ะ ดูเล็กๆไปหน่อยหรือเปล่า จริงๆไม่เล็กนะฮะ ตัวเครื่องเนี่ยมันใหญ่ 17.3 นิ้วเนี่ยใหญ่มาก แต่ว่า touchpad เขาจะอยู่เยื้องไปทางซ้ายมือดูติดชิดซ้ายไปหน่อยดูแล้วแปลกๆ แต่ว่าเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยก็จะสะดวกในการใช้งานมากๆเลยนะครับ ในส่วนสำคัญเลยนะฮะ มองไปมุมซ้ายล่างของตัวเครื่องครับ สติ๊กเกอร์ Intel Core i7 Gen 12 นี่กระดกดูก็รู้ครับ เห็นฟ้าๆแบบนี้ i7 แน่นอนฮะ Intel แน่นอนครับ สติ๊กเกอร์ Gen 12 ดูง่ายๆจะเป็นโลโก้แบบสี่เหลี่ยมๆ มี i7 อยู่ตรงขอบๆ ดูปุ๊บรู้ปั๊บ Gen 12 แน่นอน ข้างๆกันครับ NVIDIA GeForce RTX และมุมขวาล่างของตัวเครื่องครับ สติ๊กเกอร์ฟีเจอร์จาก MSI นะครับ บอกถึงฟีเจอร์ key feature สำคัญของ notebook เครื่องนี้นะครับ และจุดเด่นสำคัญเลยคือ light bar ด้านหน้าครับ ปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการ มองปุ๊บรู้ปั๊บ notebook เครื่องนี้ดูดีแน่นอนนะครับสำหรับ light bar ด้านหน้า ผมชอบนะ มันทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูมีอะไรมากขึ้น ดูแพงมากขึ้นนะครับ มา พูดถึงตัวเครื่องไปหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องการทำงานของ Intel Core i7 12700H ตัวนี้ดีกว่าครับว่าใช้งานจริง จับคู่กับ RTX 3070 Ti ทำอะไรได้บ้าง ใช้งานได้ดีแค่ไหน ลื่นแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ และตอนนี้เราจะมาทดสอบการใช้งานกับ Intel Core i7 12700H นะครับ สังเกตดูว่าเปิดเครื่องเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ อุณหภูมิช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40-50 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ถือว่าเย็นๆนะ ตามสไตล์ notebook gaming ทั่วไปครับ และการทำงานต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับทำงานชิลๆเป็นช่วง idle ซึ่งเมื่อเราทำงานทั่วไป เช่น เปิด Facebook ดู Youtube ครับ อันนี้เราจะเปิด Youtube แต่ไม่ใช่ Youtube ธรรมดาครับ มันจะเป็น 8K HDR เดี๋ยวเรามาดูกันว่า CPU จะทำงานหนักแค่ไหนนะครับ ลองกดดูเลยฮะ ก็ดูลื่นๆดีนะ กดข้ามไป ภาพสวย คม เสียงดี เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันครับในส่วนนี้ อุณหภูมิตัวเครื่องก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดครับ อาจจะเพิ่มขึ้นประมาณ 4-5 องศาไม่เกินนี้นะครับ และการทำงานของแต่ละคอก็เรียกได้ว่า แทบจะไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเป็นปกติ แต่ส่วนที่ทำงานครับนี่เลย จุดนี้ครับ มันคือ Intel Iris Xe ครับ สิ่งที่ผมลืมพูดไปตอนต้น มันคือกราฟิก on CPU ที่อยู่ใน CPU Intel Core i7 12700H ตัวนี้ครับทำงานโดยการ decode นะครับ ใช้ส่วนของ decode ถอดรหัส 8K ได้ โดยที่ CPU ทำงานน้อยมาก ๆ จากเดิม 1-5%ตอนนี้ CPU ทำงานอยู่ที่ประมาณ 1-10%ไม่เกินนี้ เพราะว่าภาระหนักๆของ CPU จะอยู่ที่ Iris Xe หมดเลยนะครับนี่ก็ถือว่าทำงานได้แบบชิลๆนะครับ ถ้าใครต้องการนำไปดูวิดีโอความละเอียดสูงนะครับ และสำหรับใครที่เป็นคนหลายใจนะครับ ดู Youtube อย่างเดียวไม่พอนะฮะ อันนี้ Youtube เราเปิดเป็น 8K ทิ้งไว้เบื้องหลังเลยนะ เปิดแบบ 480p 720p ฟังเพลงมันธรรมดาไป อันนี้เปิด 8K ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับ เราจะเปิด Premiere Pro พร้อมกับตัดต่อวิดีโอไปด้วย นี่ ลองพรีวิววิดีโอดูฮะ เป็นไงฮะ แทบจะไม่กระตุกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาตรงส่วนที่มันแดงๆดูดีกว่าตรงนี้ครับ คือมันยัง encode ไม่เสร็จนะฮะ ให้มัน render สักหน่อยดีกว่า ให้มีความกระชุ่มกระชวยเห็นไหมฮะ การทำงานของ CPU ครับ เด้งขึ้นมาฮะ พอมีจังหวะที่ต้องทำการเรนเดอร์หนักๆขึ้นมาเนี่ย CPU boost ทำงานขึ้นมาทันทีนะครับ ตรงส่วนนี้ ก็ถือว่า สามารถทำงานได้ดีฮะ สังเกตดูครับ เมื่อใดก็ตามที่เข้าช่วงแถบแดง CPU วิ่งเต็ม 100% ครับ จังหวะนี้ฮะ เดี๋ยวเราทำให้ CPU วิ่งเต็มร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิดีโอ Youtube ที่เราเปิดไว้เนี่ยจะกระตุกหรือเปล่านะฮะ ไปครับ เปิด YouTube ขึ้นมาฮะ เห็นไหมครับ ภาพเนี่ยคางคกนี่ สังเกตดู ลื่นๆฮะ ไม่มีการกระตุกเลยครับ คือการแบ่งงานของ Thread Director เนี่ยทำได้อย่างดีมาก อะไรเบื้องหน้าอะไรเบื้องหลังครับ เขาจัดการแบ่งงานให้แต่ละอย่างทำงานได้อย่าง smooth มากยิ่งขึ้นนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดหลายอย่างพร้อมกันก็ตามอันนี้ครับ CPU ก็จะมีการทำงานในแต่ละ core แจกจ่ายงานแตกต่างกันออกไป ที่เห็นกราฟเด้งๆเนี่ยคือ CPU ทำงานนะครับ สังเกตดูว่าเมื่อ core หนึ่งงานพุ่งสูงขึ้นอีก core หนึ่งก็ทำงานแทนนะครับ สลับสลับกันไปแจกจ่ายงานกันไปตามแต่ละ thread แต่ละ core นะฮะ โดย CPU i7 12700H นะครับ จะมีทั้งหมด 14 core 20 thread นะครับ โดยจะมีเป็น 6P core และ 8E core นะครับ ก็ทำงานร่วมกัน ซึ่งแต่ละ core แต่ละ core ก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปแยกกันออกไปนะครับในแต่ละ core โดยมีการควบคุมของ Thread Director นั่นเองนะฮะ สังเกตดูครับตัดต่อวิดีโอดู Facebook ดู Youtube ไปไม่ใช่ปัญหาแน่นอนนะครับในการทำงานตรงส่วนนี้ และตอนนี้ครับเราจะทำการทดสอบ Export วิดีโอนะครับโดยใช้ความละเอียดที่ 4K และ bitrate จะอยู่ที่ 25 Megabit per second นะครับ ตอนนี้ผมปิดวิดีโอไว้อยู่นะวิดีโอ 8K เบื้องหลังนะครับ แล้วก็จัดการ Export มาเลยฮะ กดไปครับ ดูการทำงานของ CPU ที่อยู่เบื้องหลังนะฮะ ตอนนี้ดูซิว่าตอน render ครับจะใช้งานอยู่ที่เท่าไหร่กัน โดยการใช้เวลา render ทั้งหมดครับจะอยู่ที่ 9 นาที 31 วินาทีครับ CPU นะครับถูกใช้ในการ render มากถึง 63%นะครับในส่วนนี้สังเกตดูนะครับว่าตัว P core จะถูกดึงไปใช้งานหมดเลยทั้งหมด 2 4 6 8 10 12 นะครับ 12 thread ก็คือ 6 P core นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของการ decode และ encode นะครับ แล้วก็จะใช้ตัวการ์ดจอ RTX 3070 Ti ในการช่วยประมวลผลด้วยนะครับ ส่วน Iris Xe ตรงนี้ก็จะไม่ถูกดึงมาใช้งานนะฮะ จะใช้งาน CPU แล้วก็การ์ดจอ NVIDIA แยกกันทั้ง 2 ตัวนะครับ ในส่วนนี้เห็นไหมแรมการ์ดจอถูกดึงไปใช้ในการช่วยในการ encode นะครับ นี่เลยในการถอดรหัสวิดีโอนะสังเกตดูนะครับส่วนที่เหลือครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของ e-core ที่ถูกใช้งานเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับดังนั้นนะฮะเราเปิดวิดีโอ background เบื้องหลังครับมันก็จะไม่ไปขัดจังหวะในส่วนของการทำงาน P-core แน่นอนทำให้การทำงานต่างๆลื่นไหลนะเห็นไหม นะฮะพอเราเปิดในส่วนของวิดีโอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยการ์ดจอครับทำงานเต็มที่เลย 100% แล้วก็ในส่วนของ Iris Xe ก็จะเข้ามาทำงานช่วยด้วยนะครับตัว Iris เนี่ยจะเข้ามาทำงานในส่วนของตัว ดูหนัง 8K ตรงนี้นะฮะถ้าเราปิดไปปั๊บ สังเกตดูนะครับ ตัว Iris เนี่ยเงียบเลยนะฮะแล้วก็ตัวการ์ดจอนี่เงียบเลยนะครับขึ้นอยู่กับว่าในจังหวะนั้นมันเรนเดอร์อะไรในส่วนไหนกราฟิกหนักแค่ไหนนะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามครับไม่ส่งผลกระทบกับการทำงานโดยรวมของ CPU แน่นอนในการใช้งานเรนเดอร์วิดีโอแล้วก็เปิดการทำงานเบื้องหลังนะครับก็ถือว่าการแจกแจงงานต่างๆการกระจายงานต่างๆนะครับทำออกมาได้ดีมากและตอนนี้ครับเรามาอยู่กับเกม Cyberpunk 2077 นะครับสังเกตได้ว่า P-Core และ E-Core ทำงานแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ Core 1 นะครับ CPU 1 ถึง CPU 12 นะครับคือ P-Core สังเกตได้เลยว่าจะมี clock speed ที่สูงกว่า ส่วน E-core นะครับจะอยู่ที่ 13 ถึง 20 ลงไป สังเกตว่าจะมี clock speed ที่ต่ำกว่านะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ส่วน frame rate เฉลี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 70 fps กับเกม Cyberpunk 2077 นะครับ ส่วนอุณหภูมิไม่มีอะไรมากมายครับ ก็เรียกได้ว่าเย็นๆ ชิลๆ การ์ดจออยู่ 70 องศาครับทำงานเต็มที่ ส่วน Iris Xe นะครับอยู่ที่ GPU 2 ทำงานอยู่ 8% นะฮะทำงานเป็นเบื้องหลังก็ไม่ใช้อะไรมากมายครับ ส่วนอุณหภูมิขณะเล่นเกมนะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 องศาเซลเซียสนะครับขึ้นๆลงๆบ้างนะฮะซึ่งอย่างที่เห็นครับเป็นการทำงานแบบปกตินะฮะโดยที่เราเล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้มีการทำงานอะไรอยู่เบื้องหลังนะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมไปพร้อม stream เกมไปดู แล้วก็เปิดวิดีโอ 8K อยู่เบื้องหลังด้วย ดูซิว่าจากปกติ frame rate นะฮะในช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 70 fps จะ drop ไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เลยนะฮะ ลองวิ่งให้ดูคร่าวๆครับว่า frame rate จะได้ประมาณนี้ดู frame rate เฉลี่ยและจดจำเอาไว้นะฮะและต่อไปครับเราจะเปิดโปรแกรม stream ขึ้นมาครับซึ่งโปรแกรม stream ที่ผมใช้นะครับเป็นโปรแกรม XSplit นะฮะ stream ไปที่ความละเอียด Full HD 60 fps นะครับออก 1 ช่องทางเป็นการไลฟ์บน Facebook นะครับผมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า frame rate จะ drop หรือเปล่าจากเมื่อกี้ frame rate อยู่ที่ 70 fps นะครับและตอนนี้ผมปล่อย stream ไปพร้อมกับเล่นเกมไปนะครับสังเกตดูว่า frame rate มี drop บ้างเล็กน้อยนะครับประมาณไม่กี่เฟรมแทบจะไม่เห็นผลความต่างว่ามัน drop นะครับอาจจะแค่ไม่ได้เห็นเลข 7 เท่านั้นเอง แต่ความลื่นครับไม่ต้องห่วงเลยเห็นไหมฮะ 60 70 นิ่งๆ frame rate frame time ครับสังเกตดูกราฟครับแทบจะไม่แกว่งเลย นะครับนี่คือพลังของ P-Core และ E-Core บน i7 Gen 12 นะครับเป็นไงฮะ นิ่งและลื่นมากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดวิดีโอ 8K เป็น background เบื้องหลังดูครับ อันนี้เปิดไปครับ รันไหมฮะ และดูการทำงานบน Task Manager ครับ สังเกตได้ว่า Iris Xe นะครับก็มีส่วนร่วมในการทำงานด้วยเมื่อเราเปิดดูในส่วนของตัววิดีโอ 8K นะฮะ และการทำงานของการ์ดจอครับ ตอนนี้เราสลับเอามาหน้าจอนอกนะฮะ การ์ดจอก็เลยอาจจะ drop ลงมาบ้างเหลือประมาณ 72%ส่วน CPU ครับทำงานอยู่ที่ประมาณ 60-70%โดยประมาณนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันยาวๆดูครับ frame rate แทบจะไม่ drop เลย 60-70 FPS เห็นเลข 5 บ้างเป็นบางจังหวะ drop เล็กน้อยนะครับ drop เล็กน้อยแค่หลักหน่วยเท่านั้น แต่โดยรวมครับ ไม่ว่าจะเปิด stream เปิดหนัง 8K YouTube 8K นะฮะ การทำงานต่างๆ ก็ถือว่าชิลๆครับ และสังเกต clock speed ต่างๆ ก็เรียกได้ว่า CPU ทำงานไม่ได้หนัก 2.5 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะ 2.5 2.7 นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเป็นบางช่วง ส่วนอุณหภูมิอยู่ที่ 70 องศาเซลเซียสครับ บอกเลยว่าแม่ ถ้าไม่ใช่ i7 12700H ตัวนี้ครับ อาจจะมีกระตุกก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี Thread Director ในการจัดการงานแจกจ่ายงานให้เต็มประสิทธิภาพการทำงานของ CPU นะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่คือการใช้งานจริงของ Intel Core i7 Gen 12 นะครับ ใครอยากจะได้ notebook แรงๆ ใช้งานลื่นๆ แบบนี้ฮะ สังเกตดูสัญลักษณ์ได้เลยนะครับ ต้องเป็น Intel Core i7 เท่านั้นนะครับ เป็นยังไงครับ กับประสิทธิภาพของ MSI GE76 RAIDER ตัวนี้ครับ ที่มาพร้อมกับ Intel Core i7 12700H ครับ บอกเลยว่าเรื่องการเล่นเกมครับ ไม่ใช่ปัญหานะฮะ เล่นเกมเนี่ยโอ้โหลื่นมาก frame rate ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็เสถียรมาก ๆ นะครับ ด้วยการจัดการงานของ Intel Thread Director ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเบื้องหน้า หรือมีงานแทรกอยู่เบื้องหลัง เล่นเกมไป stream เกมไปเปิด YouTube ฟังเพลงไปทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วยทำหลายๆอย่างพร้อมกันเป็นคนธรรมดาเนี่ยนะฮะ มันคง hang มันคง error ไปแล้วครับ แต่นี่ครับ notebook ที่มี Intel Gen 12 อยู่ภายในบอกเลยว่าเรื่องการทำงานด้าน multitasking ไม่ต้องห่วงอย่างแน่นอนนะครับเหมาะกับใครบ้างก็ถามตรงนี้ฮะ คนไทยวัยทำงานวัยเรียนนักศึกษาครับ ที่ต้องการเล่นเกมด้วยทำคอนเทนต์ YouTube ลง TikTok ตัดต่อวิดีโอ หรือว่าทำงานกราฟิกตัดต่อ เรนเดอร์ Photoshop Illustrator ทุกอย่างบนโลกใบนี้ทำได้ทั้งหมดครับ รวมถึงงาน 3D เรนเดอร์ พวก 3D ก็ทำได้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องเป็นสเกลงานที่เหมาะสม ถ้าเป็นพวกงานสถาปัตย์ออกแบบบ้านทั่วไปไม่ซับซ้อนสเกลงานไม่ใหญ่มาก สเปคเท่านี้ก็พอครับ โดยเฉพาะ RAM 32 กิกเนี่ยไม่ต้องไปเพิ่มเลย คือมันเหลือๆครอบคลุมอยู่แล้วนะฮะ ทุกวันนี้บอกเลยว่า notebook เครื่องนี้แรงกว่า computer ที่ผมใช้ทำงานตัดต่อ 4K สินะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าได้ไปใช้ทำงานคุ้มแน่นอนด้วยขุมพลัง Intel Gen 12 ครับ i7 12700H ตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็รอติดตามชมเจ้า GE76 RAIDER ตัวนี้ให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเร็วๆนี้มีวางจำหน่ายอย่างแน่นอน ตัวที่ผมมา review ตรงนี้นะครับ ได้รับการสปอนเซอร์จาก Intel ครับ ให้เราได้มาทดสอบการใช้งานกัน แต่ราคาจริงใช้งานจริงตัวเครื่องขายจริงเป็นยังไงรอติดตามชมแน่นอนนะครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ อย่าลืมฮะดูแล้วกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย